ครอบไฟตัดหมอกนี้อยู่ ในถุงมาเลยนะ จะมีเลข part number แบบนี้เลย หรือว่าใครก็จะไปเบิกที่ศูนย์ก็ได้นะเลข part number มันจะเป็นแบบนี้มาก็ เป็นแบบนี้มานะครับงานมือหนึ่ง แท้ศูนย์เป็นแบบนี้งานมือหนึ่งแท้ศูนย์เป็นแบบนี้นะครับ ของที่ร้านช่างจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ ก็ คู่หนึ่งซ้ายขวาพร้อมติดตั้งแล้วก็มี แผ่นปิดเซ็นเซอร์มี กิ๊บล็อกต่างๆนะ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาท บางคนบอกว่าแพงแพง <laughs> ในแอป มีขาย 1,700 แต่ว่ามันเป็นงานปลอมเนาะก็พี่ก็เลือกเอาเนาะตาม คุณภาพตามราคาตาม ฐานะรถเราได้เลย <laughs> เลือกเอานะมันมีให้เลือกมันมีให้เลือกนะก็เลือกเอาตามสะดวกนะนี่หนึ่งคู่หนึ่งคู่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้มา ประมาณนี้